กินแบบง่าย กินง่ายอยู่ง่าย เพราะว่าจำเป็นเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้ถึงเวลาตากล้องของเฮาจะออกไปแล้ว โอ้ย โชคดีเด้อ ค่อยไปค่อยมา เฮาสิได้มาต่อแถวเนาะ แต่ว่าคนหลายแฮง เต็ม หลายแฮงเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็ยังอยู่ที่เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทน์เนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วในการเดินทางของเฮาเนาะ เฮาก็ได้เกียมสัมภาระอีหยังต่างๆเนาะ ตั้งแต่เช้าแหละ เพื่อสิออกเดินทาง มื้อนี้ก็นุ่นก็ว่าสิพากันไปซื้อข้าวซื้อน้ำ แล้วก็เดินทางเข้าไปในเมือง แล้วก็มื้อนี้หั้นนุ่นเองหั้นจะได้ขึ้นรถไฟเนาะ เฮาได้จองตั๋วรถไฟแล้วหั้นนะ เพราะว่ารถของเฮามันบ่ดี เฮาสิซ้อนสอง ย้านสิบ่ฮอดบ้านนะ นุ่นหั้นสิได้ขี่รถไฟ แล้วก็น้องหั้นเพิ่นสิขี่รถกลับตามทางนี่ ทางก็ค่อนข้างไกลแล้วก็ชัน ที่จริงนุ่นหั้นเองก็บ่อยากให้กลับคนเดียว อยากกลับนำกันนี่แหละ เพราะว่าย้านอันรถสิเป่เพตามทาง มันจะยุ่งยากเนาะ ไปคนเดียว แต่ว่าลาวก็ยังยืนยันว่าตัวเองสิเดินทางคนเดียว เพราะว่ามันหนักรถ แล้วก็รถหั้นมันบ่ไหวแด่หั้นนะ แล้วก็เครื่องเฮาหลายเนาะ กระเป๋าก็สองสามทั้งอันเนาะ ตัวเองเป้ แล้วก็มันหนักนะ นุ่นก็เลยได้จองตั๋วรถไฟว่านุ่นสิกลับไปเมืองไซพุ้น ไปฮอดเมืองไซยังสิจ้างรถกลับบ้านอีก ยุ่งยากสุด ที่จริงก็อยากกลับนำกันนี่ มันจะได้ฮอดบ้านบาดเดียวเลย บ่ได้จ้างรถ แต่ว่า รถของเฮามันไปบ่ได้แล้วพี่น้อง มันเร่งแล้วก็ตรึด แบบมันค้าง แล้วบางเทื่อก็ดับไปเลยหั้นนะ นุ่นก็บอกให้ลาวหั้นไปเช็คก่อน ก่อนกลับหั้นนะ แต่ว่าตอนนี้คือนุ่นก็สิได้พาพี่น้องเนาะ ออกเดินทาง แล้วก็ชมตัวเมืองเมืองวังเวียงในยามเช้าแบบนี้เนาะ ว่าบรรยากาศอยู่ในตัวเมืองเมืองวังเวียงเป็นจั่งใด แล้วก็โลดไปสถานีรถไฟตอน 6 โมงพี่น้อง ที่จริงรถหั้นน่ะ รถเมล์ รถไฟหั้นน่ะ จากเวียงจันทน์เนี่ยจะมาฮอดอยู่วังเวียงนี่นะ ประมาณ 10 โมงพุ้นน่ะพี่น้อง แต่ว่านุ่นน่ะมาถ่าตั้งแต่ 6 โมงแล้ว เนื่องจากว่าน้องลาวสิเดินทางตั้งแต่เช้าเนาะ คันว่าสิเดินทาง 10 โมงลาวสิบ่ฮอด มื้อนี้ลาวสิบ่ฮอดบ้านหั้นนะ ก็เลยว่าเลือกเดินทางแต่เช้าเพื่อให้ลาวฮอดบ้าน นุ่นก็ทางพี้ นุ่นก็ไปฮอดเมืองไซก็น่าจะประมาณ 1 โมง 2 โมงพุ้นแหละ แล้วก็เฮาก็สิได้ซอกรถเดินทางกลับบ้านอีกเนาะ เดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นแนวใดเนาะ นุ่นก็สิพาพี่น้องเดินทางนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาสิไปขึ้นรถไฟนำกันเนาะพี่น้อง ไป นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าในตัวเมืองวังเวียงเนาะ เฮาสิออกรถแต่เช้า เฮาก็เลยได้มาเช้าหน่อยหนึ่งเนาะ นี่บางฮ้านเขาเจ้ายังบ่เปิดเลยเนาะ มีแต่แม่ค้าชาวขายเขาเจ้าจะตื่นเช้าไปขายเครื่องขายของอยู่ตลาดเนาะ ขายแนวอยู่แนวกิน ນີ້ຈຸດທີ່ແບບວ່າເຂົາເຈົ້າເຮັດໂຣຕີແຊບ ເຮັດຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ຂາຍແຖວນີ້. ຢູ່ວັງວຽງຝົນຕົກເນາະ ມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນກັບເຮົາກໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງບັນຍາກາດອີກຮອບໜຶ່ງ. ຕົວເມືອງວັງວຽງນີ້ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນຮ້ານຄ້າ ແນວຢູ່ແນວກິນ ຂາຍຂອງຢູ່ຂອງກິນເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍໜ້າຈະແບບວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍເດ້ເນາະ. ເຂົ້າທາງສະຖານີລົດໄຟແລ້ວ ເສັ້ນທາງກະຄ່ອນຂ້າງດີເລີຍ ແລ້ວກໍມີໄຟນຳເນາະ ໄຟຕອງຕອນຄືນ ເພາະວ່າອັນລົດໄຟຈາກອັນເມືອງໄຊມາຮອດວັງວຽງ ຄັນວ່າເຮົາໄປທ່ຽວປະມານ 3 ໂມງ ມັນຈະມາຮອດວັງວຽງ ມັນຮອດກາງຄືນໄດ໋ເນາະ. ທາງກໍຈະມີໄຟມີຫຍັງແດ່. ໃກ້ໆຊິຮອດສະຖານີແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າຊິງົງເນາະວ່ານຸ່ນມາເຮັດຫຍັງນີ້ <laughs> ມາເຊົ້າແທ້ເຊົ້າວ່າເນາະ. ເບິ່ງເດ້ ບັນຍາກາດກໍຍັງມືດໆຄຶ້ມໆເນາະ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ພີ່ນ້ອງເດ້. ເຂົາເຈົ້າຊິວ່າມາເຮັດຫຍັງເນາະຕອນເຊົ້າ. <laughs> ໂຄ້ງໄປທາງນີ້ ອອກໄປພຸ້ນ. ນີ້ເນາະ ສະຖານີລົດໄຟເມືອງວັງວຽງເນາະ ຈະຢູ່ໃກ້ໆກັບໃນເມືອງເລີຍ ເດີນທາງບໍ່ໄດ້ໄກເນາະ. ໂອ້ໂຫ ທາງນັ້ນໝອກພີ່ນ້ອງ ທາງໜ້າເຮົາເນາະ ໝອກຄືແບບ ໂອ້ໂຫ ຕິດຕະພູເນາະພຸ້ນ. ນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ຄືພີ່ນ້ອງຢູ່ສະຖານີລົດໄຟແລ້ວ ແລ້ວກະເຮົາກໍມາເຊົ້າເກີນເດ້ ຊິມານັ່ງກິນເຂົ້າຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊື້ເຂົ້າມາກິນ. ອັນນີ້ເປັນໄຂ່ປາ ໝົກໄຂ່ປາ ແລ້ວກໍອັນນີ້ມັນຕຳຍອດຫວາຍເນາະ ຊື້ສອງຢ່າງນີ້ມາກິນກັບເຂົ້າ. ມາເດີ ກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ 6 ໂມງປາຍເດ້ ມາກິນເຂົ້າເລີຍ ເພາະວ່າຄັນບໍ່ກິນກໍບໍ່ໜຶ່ງ ລົດໄຟມາຮອດກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຊື້ກິນຢູ່ໃສ. ຢູ່ນີ້ມັນມີຢູ່ໃນສະຖານີ ແຕ່ວ່າທຸກຄົນມາທ່ຽວນະ ຢ່າຫາຊື້ຂອງກິນຢູ່ໃນສະຖານີລົດໄຟ ມັນແພງມາກ ແພງຈົນຕົວເອງຈົນຕື່ນນະ. ມື້ນັ້ນໄປຊື້ຕີນໄກ່ ໂອ້ໂຫ ຖົງໜຶ່ງຈັ່ງ 40,000 ຕີນດຽວເນາະ.
กินแบบง่าย กินง่ายอยู่ง่าย เพราะว่าจำเป็นเนาะ จำเป็นที่แบบว่า คนหนึ่งจะออกเดินทางหั้นนะ เด้อ กินข้าวพี่น้อง คนหนึ่งจะออกเดินทางเช้า เฮาเนี่ยบ่เช้าก็ได้ แต่ว่าเฮาบ่มีรถมาเนาะ จ้างรถมันยาก ก็เลยมาเช้าซะ แซ่บ เมื่อกี้เขาเจ้าว่าหมกเป็ด นุ่นก็เลยเอามา ไข่ บ่ได้ไข่ปลา แต่ว่าก็ลองกินเบิ่ง ไข่ปลาอยู่อันวังเวียงเนาะ มันก็แซ่บนะ แซ่บอยู่ไข่ปลา ปลาธรรมชาติ ส่วนหลายเขาหมกอยู่นะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้อง ยังได้กินข้าวนะ ผู้ใดยังบ่กินข้าวเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้ถึงเวลาตากล้องของเฮาจะออกไปแล้ว โอ้ย โชคดีเด้อ ค่อยไปค่อยมา โอ้ย เนาะ นี่เบิ่งสภาพรถก็เบรกจี๊ดจี๊ดเนาะ บ๊ายบาย ไปปะแล้ว ยังแต่นุ่นเนาะ อยู่สถานีจนฮอด 10 โมง เดี๋ยวนี้ 6 โมงแล้ว โอ้ย ชีวิต ตากล้องกลับแล้ว ตอนนี้คือเฮาก็จะอยู่แถวนี้แหละ ยืนไปยืนมาจนกว่าสิฮอด 10 โมง จนกว่ารถไฟสิมาเนาะ โอ้โห ใช้เวลาโดนเติบ โอ้ย พี่น้องเนาะ แต่ว่าก็แอบเป็นห่วง เพราะว่าทางอันวังเวียงฮอดกาสีเนาะ เพหนักแท้หนักว่า เป็นบวกเป็นขุมเนาะ อันคันว่าฮอดหลวงพระบางแล้ว ทางอันหลวงพระบางพุ้นมันก็มีบ่อนเพ แล้วก็บ่อนบ่เพ ก็ยังไคอยู่ แต่ว่ากาสีวังเวียงเนาะ โอ้โห พี่น้อง เป็นขุมคืออันแตะไข่นี่นะ ตอนมานี่นุ่นจนเจ็บกระเพาะเนาะ จนฮอดอันจุดหนึ่งหั้นนะ นุ่นไปนั่งฮาก <laughs> ขี่รถจักรเด้ เพราะว่านุ่นกินข้าวแล้ว แล้วก็นุ่นบ่คิดว่านุ่นสิมาแล้วมันสิเจอทางแบบหนักขนาดนั้นนะ มาก็ โอ้ ทางเป็นจั่งซั้นแล้ว แบบปุ้นไส้มีหยังกันมา แบบอืดท้องนะ จนสิตายมื้อนั้นเลย ก่อนสิฮอดวังเวียงเนาะ แล้วก็คิดสภาพคืออีดูเด้ สิไปนำ รถก็บ่ไหว บ่ซ่างไปเนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้คืออยู่ทางหลังนี่ก็จะเป็นสถานีวังเวียงเนาะ นี่ รถไฟวังเวียง ทางนี้แล้วก็เบิ่งข้างหน้าเนาะพี่น้อง สันภูที่แบบ โอ้โห งามก็เป็นตางงคือกันเนาะ อยู่บริเวณอ้อมข้างเมืองวังเวียงนี่จะเป็นภูจั่งซี้แหละ เลียน แล้วก็เมืองวังเวียงนี่จะอยู่ท่งเพียงเด้ เป็นภูเบิดเนาะ ระหว่างนี้ก็คือเฮาก็สินั่งท่าอยู่นี่แหละจนกว่าสิฮอด 10 โมงเนาะแต่ว่าก็มีคนมาอยู่มาเรื่อยๆเนาะนุ่นคิดว่านุ่นมาไวสุดแล้วเพราะว่านุ่นมาทำอิฐหันบ่มีผู้ใดเลยเดี๋ยวนี้ก็คนก็เริ่มทยอยมาเนาะเพิ่นก็ขนเครื่องนี่มาจังซี่ คนก็เจ้ามาถ้าซื้อตั๋วรถไฟกัน 4-5 คนแล้วนี่มีหมู่แล้ว เดี๋ยวนี้คือสิไปนั่งท่าอยู่หั่นเนาะเพราะว่าบ่ฮอดโมงออกเทื่อก็ได้ นั่ง ท่าแป๊บนึงก็ได้ไปแล้วใจเย็นๆตอนนี้เนาะนุ่นได้แจ้งปี้ แจ้งตั๋วเนาะเข้าในสถานีเป็นที่เรียบร้อยก็คือ คนก็ยังบ่หลายเนาะเพราะว่ายังอีกประมาณ2 ชั่วโมงนี่แหละ สัมภาระของเฮา กระเป๋า2หน่วย อยู่ในนี้ก็จะมี ร้านค้ามีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอเมซอนมีหยังเนาะ คนบ่มีจักคนเทื่อ คนยังบ่หลายหั้นนะ เฮาก็ได้มาคนเดียว นั่งชิวๆโอ้ก่อนสิได้ออกเดินทาง6 โมง 7 8 9 10 4 ชั่วโมงเนาะที่เฮามานั่ง อยู่สถานีรถไฟคนเดียว <laughs> เมื่อกี้ก็มีคนมาอยู่ตอนอันที่นุ่น มาฮอดเนาะประมาณ8 โมงนี่เริ่มมีคนทยอยมาเนาะแต่ว่าตอนเช้านี่โอ้โห ไม่มีเลยมีแต่ตัวเอง <laughs> นั่งอยู่นี่เขาเจ้าจะว่าเป็นบ้าเนาะเพราะว่า นั่งอยู่นี่คนเดียวอะนะโดนนะแท้ว่า ตอนนี้ จะท่าอีก2 ชั่วโมงเราก็จะได้ออกเดินทางเนาะ หลังจากที่เรานั่งมาโดนเติบเนาะพี่น้องประมาณ2 ชั่วโมงปลายเนาะตอนนี้คือ9 โมงปลายเกือบสิฮอด10 โมงแล้วเนาะคนก็เริ่มทยอยมา เริ่มหลายขึ้นแล้วเนาะเด้ เต็มแล้ว บุหนึ่งคณะเฮาสิออกไปเนี่ยก็น่าจะหลายกว่านี้เนาะ ยังอีกชั่วโมงปลายเนาะก่อนสิได้ออกเดินทางนี่ คนอยู่ในสถานีรถไฟเริ่มทยอยมาทึดๆเนาะอยู่นอกก็หลายๆ เขาเริ่มเข้ามา ตอนนี้เฮาใกล้ๆสิได้ออกไปแล้ว เฮาสิได้มาต่อแถวเนาะแต่ว่าคนหลายแฮง เต็ม หลายแฮงเนาะเฮาสิได้มาต่อแถว เขาเจ้าอยู่ทางนี้ก็ยังบ่ลุกเทื่อแต่ว่าเฮา ต้องเข้ามายืนก่อนเดี๋ยว เฮาได้ขึ้นรถซ่านะเพราะว่ารถจอดน้อยน้อยเดียวแล้วก็ ต้องได้ไปต่อเนาะ อันนี้เขาเจ้าจะไป หลวงพระบางไปอุดมไซไปบัวตีนเนาะจะไป รถคันเดียวนี้เลยเนาะรถไฟคันเดียวนี้เลย สภาพตัวเอง ต่อแถว เดี๋ยวสิไปช้าหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้โห อยู่นี่ เขาเริ่มกวดอันตั๋วแล้ว กวดตั๋วก่อนออกเดินทาง เช็คตั๋วเนาะ เช็คตั๋วก่อนออกเดินทาง คนคือครึกครื้นเนาะ อยู่วังเวียง นี่เนาะ เฮาเริ่มขยับขยายจะไปกวดตั๋วรถไฟของเฮาแล้วเนาะ ก็จะออกเดินทางแล้วในอีกบ่จักนาทีเนาะ
我的名字是在前面，这个
คนหลายแฮง ครึกครื้นเนาะ
一个来，一个来。
มาสแกนแล้วเป็นที่เรียบร้อยของเฮาเนาะ เฮาได้จองตั๋วนี่แบบนี้เลย โอ้โห คนครึกครื้นขนาดเลย ในการเดินทางของเฮาเนาะ โย คิดว่าตัวเองจะนั่นเนาะ โอ้โห กายแล้ว <laughs> ตัวเองอยู่เทิงพุ้น ย่างนำเขา บ่เบิ่งเนาะ เฮาอยู่เทิงพี้ เบอร์ 2 อ๋อ เขาเจ้ากวดแล้วพุ้น จนตื่น คิดว่า
เลี้ยวซ้ายเด้อ เบอร์ 2 เลี้ยวขวา
นี่คือเบอร์ 2 กำลังซอกที่นั่งของเรา
เวียงจันทน์อุดมไซ是上线啊，罗没了。那这个是上线他路路
ตอนนี้เราเข้ามาในรถไฟแล้วเนาะตู้รถไฟเบอร์ 2ประมาณนี้ คนก็อาจจะบ่หลายปานใดเพราะว่าขึ้น หาก็มาขึ้น2-3สถานีเนาะ ประมาณนี้อันนี้ตู้เบอร์ 2จอดแป๊บเดียวก็จะไปแล้ว เขานั่ง3คนจั่งซี้เลย <laughs> ไปพาดปาก โอ้โฮในการเดินทางของเรา คือค่อนข้างยุ่งยากเลย เพราะว่าคนหลายเนาะ แต่ว่าบ่นุ่นนั่งยังอีกคนหนึ่งจะมานั่งนี่ <laughs> เราหาก็มานั่ง2คน ตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางกันแล้วเนาะ เข้าอุโมงค์หรือเปล่านี่ จะเห็นแต่ภูผาป่าไม้เนาะเพราะว่าเรายังบ่ไกลเขตวังเวียง เราก็เริ่มออกเดินทางซื่อๆ ป้าภูเนาะ
สบายดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้ขบวนรถไฟได้ออกจากสถานี
เดินทางไปเรื่อยๆเนาะก่อนที่เราจะฮอดสถานีหลวงพระบางก็ยังอีกโดนเนาะ
รถไฟจะฮอดสถานีกาสีในเวลา 10:35
10:35ฮอดหลวงพระบางตอนนี้คือ เริ่มออกเดินทางกันแล้ว ไวขึ้นแล้วได้ทำอิฐมันช้านิดหนึ่ง <laughs> บรรยากาศอยู่ภายในรถไฟเนาะ
อ๋อคุณคุณวะ
แนะนำคุณ
ไอ้
หลังจากที่เราขี่รถเนาะมากะ หลายชั่วโมงเติบเนาะขี่รถไฟมาหลายชั่วโมงเติบตอนนี้คือมาฮอดเมืองไซเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็เราก็ต่อรถสิกลับบ้านเนาะ ขึ้นรถไฟฟ้าเนาะ ราคาจะถูกกว่ารถปกติ <laughs> นี่อยู่เมืองไซฝนตก ฝนตกเลย ฮอดบ้านแล้ว
Yeah,
<laughs> ตอนนี้นะพี่น้องนุ่นก็มาฮอดคิวรถสายเหนือเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ฮ่ายเมื่อย ตอนนี้ซีซอกรถต่อ รถเนาะจ้างรถกลับบ้าน ว่ายังสิกินข้าวกินน้ำซอกกินข้าวกินน้ำอยู่แถวนี้ก่อนเนาะพี่น้องถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ๊ายบาย